สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาโดยใช้เวลาเกิด แล้วได้ลัคนาสถิตราศีเมถุน คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน คือดาวพระพุธได้โคจรอยู่ในภพมรณะ ทำให้ระยะนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพและการเดินทาง โดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนท่านต้องใช้ความรอบคอบให้มากด้วย อย่าขับรถเร็ว บางท่านก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกไปกับเรื่องของยวดยานพาหนะ และที่อยู่อาศัยเช่น อาจอยู่ในระหว่างการต่อเติม ซ่อมแซม ปรับปรุงก็ได้ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไกล หรืออาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่ก็ได้ หากชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ได้เจอเรื่องเหล่านี้ ขอให้ท่านลองเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือว่าที่นอนดูนะคะ ก็จะเป็นการลดพลังงานทางด้านไม่ดีลงไปได้ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนั่นเอง หรืออาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับความเจ็บป่วย โรงพยาบาล ไถ่ชีวิตสัตว์ดูนะคะ หรือเป็นการทำบุญเกี่ยวกับความเป็นความตาย เพราะหากท่านเกิดป่วยในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นนานด้วย แล้วหายช้า ทำให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิตด้วย และที่สำคัญ หากท่านใดนะคะ ดวงเดิม ถือว่าเข้มแข็งมาก อาจจะไม่เจอเรื่องดังกล่าวก็ได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้น และอีกประเด็นหนึ่งคือ ให้ท่านระวังในเรื่องของเอกสาร หรือการเจรจา อาจเกิดการผิดพลาดหรือการเกิดการเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องเอกสารต้องรอบคอบ ในเรื่องของการพูดการเจรจา ก็ต้องสื่อสารให้ชัดเจนมีการทวนอีกรอบหนึ่งด้วยนะ และเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหงา เครียด วิตกกังวลง่าย หรือคิดมาก หากท่านใดนะคะที่อยู่ในสายอาชีพที่ต้องทำงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วย เช่นหมอพยาบาล การรักษา การแก้ไขปัญหา พวกสายช่างนะคะ หรือตัวแทนประกัน อะไรพวกนี้หรือเภสัชก็ได้ หรือที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรือการขายยาสมุนไพร ยารักษาโรค หรือดีเทลยา หรือขายอุปกรณ์การแพทย์นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้ปัญหาดังกล่าวที่อาจารย์พูดเนี้ย มันจะหมดไปนะ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมถุน จะโคจรออกจากภพมรณะ เข้าสู่ภพสุภะ ทำให้ปัญหา อุปสรรคต่างๆที่อาจารย์ได้พูดไว้ข้างต้นเนี้ย จะเบาลงและทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน จะมีกำลังกาย กำลังใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง บางท่านก็มีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางบ่อย เดินทางแล้วมีโชคนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วย หรืออาจได้โชคจากการเดินทาง จากต่างถิ่นแดนไกล หรือได้เจอสังคมเพื่อนฝูงที่ดี คอยชี้แนะแต่สิ่งดีๆมาให้ท่าน บางท่านก็อาจได้ที่ทางทำมาหากิน บางท่านก็ได้เป็นเจ้าของกิจการ ระยะนี้เป็นระยะที่ดีของชาวลัคนาราศีเมถุน การที่มีดาวพระอาทิตย์นะ โคจรร่วมกับดาวประจำตัวท่านแบบนี้คือดาวพระพุธ ได้คู่ปฏิภาณไหวพริบด้วย ทำให้ช่วงนี้หากชาวลัคนาราศีเมถุน เจอปัญหา เจออุปสรรค ท่านจะสามารถจัดการไปได้ด้วยสติปัญญาของท่าน และช่วงนี้เป็นช่วงที่หากท่านออกสังคม ออกอีเวนต์ ออกสื่อ ไลฟ์สด ออกโซเชียล ให้เป็นที่รู้จักนะคะ ท่านจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและเป็นที่นิยมชมชอบ แต่ในขณะเดียวกัน ท่านเองจะต้องระวังเรื่องคำพูด หรือการสื่อสารนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนคือการที่มีดาวพระอังคาร โคจรอยู่ในภพวินาศแบบนี้ ท่านเองต้องระวังนะคะ อย่าไปสร้างศัตรู หรือทำอะไรเด่นไปจะเป็นภัยแก่ตัวเอง เพราะจะมีคนมาคอยขัดขาท่านแบบลับๆด้วย หรือระวังปัญหาของคนอื่น จะนำมาให้เราเดือดร้อนภายหลัง หรือไปยุ่งมากไปก็ไม่ดีนะ ต้องมีขอบเขตด้วยนะ ทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจมีภาระค่าใช้จ่าย ไปกับเรื่องของคนในครอบครัว หรือเรื่องที่อยู่อาศัยที่ทางทำมาหากิน หรือยวดยานพาหนะของท่านอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเดือดร้อนมากนักนะคะ ท่านใดที่มีอาชีพดังกล่าวที่อาจารย์ได้พูดไว้ข้างต้นเนี่ย ช่องทางการหารายได้จะค่อนข้างดีนะ จะไม่ค่อยเจออุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินมากนักนะคะ ท่านใดนะที่เป็นเจ้าหนี้นะ ระยะนี้จะเหนื่อยใจกับลูกหนี้สักนิดหนึ่งนะ หรือไม่ดีไม่ดีลูกหนี้หายหน้าไปเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ ก็ต้องควบคุมให้ดี ในด้านดีคือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพสุภะร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะคะ ได้คู่สมผล ช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะชื่นใจ หรือมีการติดต่อหรือเพื่อนฝูงแนะนำช่องทางในเรื่องการเงินมาให้ท่าน ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพกัมมะ โดยโคจรเป็นมหาอุดด้วย ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่ทรัพย์คู่โชค และดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธจะโคจรออกจากภพมรณะในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เข้าสู่ภพสุภะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ระยะนี้นะเป็นระยะที่ขาขึ้นในเรื่องของการเงินรายได้ ท่านใดที่รอทำยอด จะปิดยอดได้ การค้าการขายจะคึกคัก ลูกค้าจะเข้ามาส่งเสริมเกื้อกูลท่านดี ท่านมีเกณฑ์อาจได้จับเงินก้อนจากงานใหญ่ด้วย หรืออาจจะมีการได้เจอลูกค้าที่มีทุนทรัพย์เนี่ยมาอุดหนุนท่าน ระยะนี้นะควรโปรโมตตัวเองให้มากๆ ออกสื่อออกโฆษณาไลฟ์สดนะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่ง หรือได้เงินค่าตำแหน่งเข้ามา เรียกว่าเป็นระยะที่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ลงทุนลงแรงไป จะมีผลกำไรตอบแทนกลับมาอย่างดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน ลุยให้เต็มที่ฟ้าเปิดทางแล้วนะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เรื่องของการงานถือว่าดี มีความก้าวหน้าและมั่นคงด้วย เพราะดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน คือดาวพระพฤหัสบดี ได้โคจรเข้มแข็งอยู่โดยโคจรทับกับดาวพระศุกร์ ได้ตำแหน่งมหาอุดอีกด้วย ทำให้อาจมีงานโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆ เข้ามาให้ชาวลัคนาราศีเมถุนรับผิดชอบ หากทำสำเร็จนะคะ ก็จะมีค่าตอบแทนเม็ดงามแน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลท่านดี ทางด้านเจ้าของกิจการก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน ลูกน้องบริวารส่งเสริมช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีแล้วนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่นะ ก็ให้รีบส่งใบสมัครได้เลยอย่ารอช้า การตกลงพูดคุยเจรจา หากมีตัวแทนมีคนกลางเนี่ยไปพูดนะคะ จะดูราบรื่นกว่า ท่านใดที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือมีการทำงานหุ้นส่วนเกิดขึ้น ก็จะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองได้เป็นอย่างดี ให้ความร่วมมือกันดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ที่ต้องระวังทุกสายงานเลยต้องระวังในเรื่องเอกสาร การนัดหมาย การคุย การเจรจา การติดต่อ การสื่อสารพวกนี้ต้องระวังด้วยนะ ทางด้านความรักคนโสด ท่านจะได้เจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาแบบไม่ทันคาดฝันด้วย อาจเข้ามาทีหลายคนเลยนะ บทจะมาก็มานะ อาจเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเดินทางแล้วมาเจอกัน หรือเหตุเพราะงานนี่แหละจึงได้มาเจอกัน ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองของท่านก็ส่งเสริมท่านค่อนข้างดี แต่ตัวท่านเองอาจอยู่ในสภาวะวิตกกังวลง่าย เครียดง่ายหรือคิดมากง่ายนะคะ ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หากมีปัญหาลองปรึกษาคู่ครองท่านดูจะดีที่สุด หรือไม่บางท่านนะคะ อาจห่างกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ที่ต่างคนต่างรับผิดชอบ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูและดาวพระราหูที่โคจรทับจุดเกิดดวงเมืองของเรา และโคจรอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีเมถุนด้วย หากชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดอยากจะไปรับมือกับดาวสองดวงนี้เพื่อวางแผนชีวิตของท่าน ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านใดอยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้อาจารย์ด้วย และที่สำคัญคือกำลังใจดีๆในคอมเมนต์นะคะ ที่เติมเต็มสิ่งดีๆซึ่งกันและกันเสมอมาเลย ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ